หากคุณมีอาการปวดคอ บ่าไหล่เรื้อรัง ปวดระบบกระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และข้อต่อ
เรามาลดอาการปวดด้วยการทำกายภาพบำบัดกันนะคะ เราจะเริ่มจากการตรวจประเมินร่างกายอย่างละเอียด และทำการรักษาด้วยเครื่องมือทางกายภาพอะค่ะ เช่น เครื่อง PMS เครื่อง shock wave เครื่องอัลตราซาวด์เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า และการใช้เทคนิคด้วยมือค่ะ
วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับน้อง PMS นะคะ หรือคลื่นกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ โดยคลื่นเนี่ยนะคะจะสามารถทำผ่านเสื้อผ้าได้เลย ลงลึกได้ถึง 10 เซนติเมตรเลยนะคะ เหมาะกับคนที่มีอาการปวดแล้วก็ชาร้าวลงขานะคะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะคะ ที่จะช่วยในการลดอาการปวดคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็บรรเทาอาการชาได้ค่ะ โดยคลื่นตัวนี้นะคะจะไปกระตุ้นที่บริเวณเส้นประสาทโดยตรงเลยทำให้มีอาการชาลดลง แล้วก็กระตุ้นกล้ามเนื้อจากการที่หดแล้วก็คลายทำให้ผู้ป่วยอะค่ะมีอาการปวดลดลง จะพามารู้จักกับน้อง Radial Shockwave นะคะ น้องจะเป็นคลื่นกระแทกที่อัดอากาศปริมาณสูงเข้าไปนะคะ โดยจะเคลื่อนตัวด้วยความเร็วเหนือเสียงค่ะ ลักษณะการใช้นะคะ ก็จะใช้เจาะไปที่บริเวณที่ผู้ป่วยค่ะ มีอาการปวด โดยจะลงลึกประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะคะ โดยเครื่องนี้นะคะจะทำให้เกิดการอักเสบใหม่ เพื่อที่จะให้ร่างกายนะคะ หลั่งสารอักเสบออกมา อย่างเช่น growth factor เพื่อช่วยในการซ่อมแซม กระดูกข้อต่อเส้นเอ็น แล้วก็เนื้อเยื่อของผู้ป่วยได้โดยตรงเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องนี้นะคะ สามารถกระตุ้นให้เกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ ให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดการสร้างแล้วก็แตกแขนงขึ้นมาใหม่ค่ะ ช่วยในการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น ลดปวดได้ค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำเครื่องกายภาพบำบัดที่ช่วยในการกายภาพบำบัดนะคะ ก็คือเครื่องอัลตราซาวด์ค่ะ ซึ่งเครื่องอัลตราซาวด์ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยในการรักษา 2 แบบนะคะ คือแบบที่1นะคะ จะช่วยอาการลดปวด คลายกล้ามเนื้อ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะคะ และแบบที่2นะคะ จะช่วยในการลดบวมอักเสบ หรือว่าให้เร่งให้กระบวนการอักเสบนะคะ ผ่านไปได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เครื่องตัวนี้นะคะจะสามารถใช้ร่วมกับการกระตุ้นไฟฟ้านะคะ เพื่อเพิ่มในการ คลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ลดปวดได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ เพราะบางโรคนะคะไม่สามารถรักษาได้ด้วยการทานยาเพียงอย่างเดียว ควรจะรักษาควบคู่ไปกับการทำกายภาพบำบัด โดยนักกายภาพบำบัดวิชาชีพ ปาล์มค่ะ
ฝ้ายค่ะ
แล้วมาพบกับเราได้ที่ PNP คลินิกกายภาพบำบัดค่ะ
แล้วมาพบกับเราได้ที่ PNP คลินิกกายภาพบำบัดค่ะ